เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมการสั่งของผ่าน AI เนี่ยมันถึงยังไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าที่เราคิดไว้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกมาตรฐานตัวใหม่ ที่อาจจะเข้ามาเปลี่ยนวิธีการช้อปปิ้งออนไลน์เราไปเลยก็ได้ค่ะ คือเราสามารถให้ AI ช่วยทำอะไรที่มันซับซ้อนมากๆ ได้นะ ไม่ว่าจะวางแผนเที่ยวทริปยาวๆ หรือแม้กระทั่งช่วยเขียนโค้ดให้เราก็ได้ แต่มันก็แปลกนะครับที่พอเราจะสั่งซื้อง่ายๆ แค่ว่าช่วยซื้อของชิ้นนี้หน่อยปุ๊บ ประสบการณ์ที่มันเคยลื่นไหลเนี่ย มันกลับสะดุดกึกขึ้นมาทันทีเลย เอ๊ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ล่ะครับ คอขวดของการเชื่อมต่อ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ เหมือนกับว่าร้านค้าทุกร้านต้องไปจ้างล่ามเฉพาะกิจสำหรับลูกค้าทุกคนที่เดินเข้ามา มันคงจะวุ่นวายน่าดูเลยใช่ไหมครับ ในโลกดิจิตอลก็เหมือนกันเป๊ะเลย ธุรกิจต่างๆ เนี่ยต้องสร้างการเชื่อมต่อแบบพิเศษสำหรับทุกๆ แพลตฟอร์ม AI มันเลยเกิดเป็นระบบที่ซับซ้อน ยุ่งเหยิง พันกันไปหมดอย่างที่เห็นนี่แหละครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีภาษากลางสักภาษาล่ะ ที่ทุกระบบเนี่ยสามารถใช้คุยกันแบบรู้เรื่องเลยจะเป็นยังไง และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของแนวคิดที่เรียกว่า Universal Commerce Protocol หรือที่เราจะเรียกสั้นๆว่า UCP ครับ UCP เนี่ยก็คือมาตรฐาน Open Source ที่พัฒนาโดย Google นะครับ โดยจับมือกับผู้นำในอุตสาหกรรมหลายเจ้าเลย ถูกออกแบบมาให้เป็นเหมือนกับนักแปลภาษาสากลสำหรับโลกอีคอมเมิร์ซโดยเฉพาะเลย UCP จะตั้งอยู่บนหลักการสำคัญสำคัญอยู่ 4 ข้อครับ หรือเรียกว่าเป็น 4 เสาหลักก็ได้ 1 คือการเชื่อมต่อแบบครบวงจร พูดง่ายๆก็คือลดความซับซ้อนทั้งหมดให้เหลือการเชื่อมต่อแค่จุดเดียวพอ 2 คือภาษากลางที่ใช้ร่วมกัน เพื่อให้ทุกฝ่ายคุยภาษาเดียวกัน 3 คือสถาปัตยกรรมที่ขยายได้ อันนี้สำคัญมากเพราะมันเปิดทางให้เราต่อยอดในอนาคตได้ และสุดท้ายเลย คือแนวทางที่เน้นความปลอดภัยเป็นอันดับแรก เพื่อให้มั่นใจได้ว่าทุกธุรกรรมเนี่ยปลอดภัยหายห่วงครับ เอาล่ะ แล้วในทางปฏิบัติจริง ๆ เนี่ย มันทำงานยังไงกันแน่ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างง่าย ๆ กัน สมมุติว่ามีเอเจนต์ AI ตัวหนึ่งกำลังจะไปซื้อดอกไม้จากร้านค้าแถวบ้านครับ โดยพื้นฐานแล้ว กระบวนการทั้งหมดเนี่ย มันก็เปรียบเสมือนบทสนทนา ที่มีขั้นตอนชัดเจนมาก ๆ ระหว่างเอเจนต์ AI กับร้านค้าครับ ตั้งแต่การทักทาย ถามไถ่ไปจนถึงการจ่ายเงิน เดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละสเต็ปเลย เอาละครับ ขั้นแรกสุดเลย เอเจนต์ก็จะเริ่มถามร้านค้าก่อนว่า เฮ้ทำอะไรได้บ้าง ซึ่งถ้าเราไปดูในโค้ดเนี่ย มันก็คือคำว่า capabilities นั่นแหละครับ และทางร้านค้าก็จะตอบกลับมาว่า อ๋อ เราจัดการเรื่อง check out หรือการจ่ายเงินได้นะ แล้วก็มีเรื่อง discount หรือให้ส่วนลดได้ด้วย พอรู้แล้วว่าร้านทำอะไรได้บ้าง เอเจนต์ก็จะเริ่มกระบวนการซื้อเลยครับ บอกไปเลยว่าจะเอาช่อกุหลาบแดง ซึ่งขั้นตอนนี้ก็เหมือนกับการที่เราหยิบของใส่ตะกร้าออนไลน์นั่นแหละครับ และนี่คือจุดที่เจ๋งมากเลยครับ ด้วยการออกแบบของ UCP ที่มันยืดหยุ่นมากๆ เนี่ย เอเจนต์ก็เลยสามารถต่อบทสนทนาได้เลย โดยการขอใช้ส่วนลดอย่างที่เห็นในโค้ดว่าโค้ดคือ 10 off ฝั่งร้านค้าพอได้รับคำขอก็จะตอบกลับมาทันทีเลยครับว่า ส่วนลดเนี่ย apply เรียบร้อยแล้วนะ หรือก็คือใช้ได้แล้ว โดยโค้ด 10 off ที่ส่งมาเนี่ยลดไปเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ซึ่งทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากในบทสนทนาเดียวกันเลยครับ การโต้ตอบกันไปมาแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้เราเห็นภาพชัดเลยว่า UCP เนี่ยมันเข้ามาสร้างมาตรฐานให้กับกระบวนการทั้งหมดได้ยังไง ตั้งแต่การเริ่มถามข้อมูล ไปจนถึงการซื้อของพร้อมส่วนลดในตอนท้ายสุดเลย แล้วคำถามต่อมาก็คือ ใครล่ะที่จะได้ประโยชน์จากมาตรฐานตัวใหม่นี้ ซึ่งคำตอบก็คือ ไม่ใช่แค่คนทำเว็บหรือโปรแกรมเมอร์นะครับ แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับทุกคนในระบบนิเวศของการค้าทั้งหมดเลย ประเด็นสำคัญเลยก็คือทุกคนในวงจรนี้ได้ประโยชน์กันทั่วหน้าเลยครับ คือถ้ามองในฝั่งผู้บริโภคอย่างเราๆ เนี่ย การช้อปปิ้งมันก็จะสะดวกขึ้นปลอดภัยขึ้นเยอะเลย ส่วนฝั่งธุรกิจเองก็เหมือนมีประตูเปิดไปหาลูกค้าได้ง่ายขึ้นเยอะ โดยที่ไม่ต้องไปลงทุนเชื่อมต่ออะไรซ้ำซ้อนวุ่นวาย แล้วก็นักพัฒนา โอ้โห อันนี้ก็มีมาตรฐานเปิดให้เอาไปต่อยอดสร้างอะไรใหม่ๆ ได้อีกเพียบเลย เรียกได้ว่า win-win กันทุกฝ่ายจริงๆ ครับ และต้องบอกว่านี่ไม่ใช่โปรเจกต์เล็ก ๆ ที่ทำกันเองนะครับ แต่เป็นการพัฒนาร่วมกันแล้วก็ได้รับรับรองจากบริษัทระดับโลกกว่า 20 รายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Shopify, Walmart, Visa, Mastercard, Target คือการที่ยักษ์ใหญ่ระดับนี้มารวมตัวกันเนี่ย มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆ เลยว่า นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของวงการค้าปลีกจริง ๆ แล้วทั้งหมดนี้มันกำลังจะนำเราไปสู่อนาคตแบบไหนกันครับ คือมันกำลังปูทางไปสู่ยุคใหม่ที่เรียกว่า Agentic Commerce ครับ หรือถ้าจะเรียกให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือ การค้าที่ขับเคลื่อนด้วยผู้ช่วย AI นั่นเอง การค้าเชิงตัวแทนก็หมายความว่า ต่อไปเราจะสามารถส่งคำขอที่มันซับซ้อนขึ้นได้เยอะเลย แล้วให้ผู้ช่วย AI เนี่ยไม่ใช่แค่ไปหาข้อมูลมาให้นะ แต่ทำการซื้อให้เสร็จสรรพได้โดยตรงจากบทสนทนาเลย เหมือนอย่างที่เราเริ่มเห็นในการนำไปใช้จริงของ Google ใน Search และ Gemini แล้วนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้น UCP ก็เหมือนกับการเข้ามาวางรากฐานสำหรับกระบวนทัศน์ใหม่ของการช้อปปิ้งเลยครับ แล้วก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจมากๆ ไว้ให้เราได้คิดกันต่อว่า ถ้าการซื้อของมันง่ายเหมือนแค่การเอ่ยปากขอ เราจะขออะไรเป็นสิ่งต่อไป